สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาชม วิธีทำร่องปลูกมันหวานน่ะนะคะ เนื่องจากเมื่อวานนี้ไปถอนหญ้าให้เขาแล้วก็เห็นยอด ก็รู้สึกว่าเสียดายที่จะต้องตัดทิ้งนะคะ <laughs> ก็เลยอ่ะโอเค เดี๋ยวมาทำร่องปลูกตรงนี้ไว้สักร่องนึงก็แล้วกัน เนี่ยนะคะ ก็เลยมาเริ่มทำ ก็เราจะเอาหญ้าที่เราถากไว้นะคะ เอาลงมาหมกเอาไว้ที่โคนร่อง ก้นร่อง จะเรียกว่ายังไงดี <laughs> ก้น ก้นร่องแล้วกันเนาะคะ เอ่อ ก็เราก็จะขุดไปก่อนแนว แนวแรกนะคะ ขุดเป็นร่อง พอเป็นร่องเสร็จเราก็เอาต้นหญ้าใส่ลงไปนะคะ ในร่อง พอเราใส่ลงไปแล้วเราก็จะขุดดิน ขุดดินอีกฝั่งนึงนะคะ กลับมากลบไว้ เนี่ยนะคะ ประมาณขุดกลับมากลบไว้ประมาณตรงนี้เนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะขุดดินมากลบเขาไว้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะขุดฝั่งนี้กลบทับไปอีก แล้วก็ไปขุดฝั่งนู้นกลบกลับมาอีก <laughs> เพื่อที่จะให้เขาเป็นร่องขึ้นน่ะนะคะ แล้วก็เอาหญ้าใส่ไว้ที่ก้นร่องเขาก็เพื่อที่ว่าจะได้เป็นปุ๋ยอะค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะย่อยสลายอยู่ที่ใต้ใต้ดินน่ะนะคะ ก็จะได้เป็นปุ๋ยให้มันของเราไปในตัว แต่อ่าก็ไม่แน่ใจ ร่องร่องทางนู้นที่ทำไม่ได้ไม่ได้ใช้นะ ไม่ได้เอาต้นหญ้าลงไป ขุดแต่ดินล้วนๆ น่าจะเป็นเช่นนั้นนะ ไม่แน่ใจว่าจำผิดหรือเปล่า <laughs> ก็เดี๋ยวก็จะมาดูตรงนี้กันล่ะค่ะ ว่าผลออกมาจะเป็นยังไงนะคะ เอ่อ ที่ตรงนี้ก็คือจะเป็นส่วนที่อยู่ติดกันกับผักบุ้งที่เราปลูกไปเมื่อ เมื่อครั้งที่แล้วที่เราเพิ่งจะถอนไปอะนะคะ ก็พอดีร่องอยู่ใกล้ๆกันตรงนี้ก็เลยมาขุดทำซะหน่อยเพราะว่าก็โอเคตรงนี้ไม่ได้ทำอะไรแล้วมันอยู่ติดกันกับเนี่ยค่ะร่องถั่วฝักยาว อยู่ติดกันกับถั่วฝักยาวของเรา แล้วก็ เป็นร่องนี้ก็คือเมื่อช่วงที่ผ่านมาก็คือปล่อยว่างอยู่นะคะ ยังไม่ได้ทำอะไรตรงนี้ จนหญ้าเขาขึ้นยาว ก็เลยมาถากหญ้า หลังจากที่ ถอนผักบุ้งตรงข้างๆเขาไปแล้ว ก็นี่ค่ะร่องผักบุ้ง ที่ขุดดินไว้นะคะ เดี๋ยวก็จะได้ปรับแล้วล่ะค่ะ ปรับดินปรับที่ให้เป็นร่องแล้วก็จะลงละ เอ่อเมื่อวานเมื่อวานฝนตกลงมาให้นะคะ ฝนตกลงมา ก็เขาก็ได้ตากแดดอยู่หลายวันแล้วก็คิดว่าน่าจะพอฆ่าเชื้อ ในดินได้ <laughs> ประมาณนึงอะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาขุดเป็นร่องแล้วก็ปลูกผักบุ้งอีกรอบนึง ก็ ปลูกวนไปอยู่แค่นี้แล้วนะคะ เพราะช่วงนี้เดี๋ยวก็จะใกล้ เข้าหน้าแล้งแล้ว เดี๋ยวพอหนาว พอหนาวแล้วก็จะแล้ง แห้งแล้งแล้วก็จะปลูกอะไรเยอะไม่ได้นะคะ เดี๋ยวน้ำไม่พอ ก็ขุดดินกลบหญ้าไว้แต่ก็กลบไม่หมดนะนะคะ ยังมีหญ้าขึ้นบ้างเล็กน้อย ก็เดี๋ยวเราก็ ขุดใหม่อีกรอบนึงก็ โอเคขึ้นแล้วค่ะ มีหลงเหลืออีกก็เก็บออกไป ก็ที่รอบแรกที่ขุดไว้ก็มี ขุดเขากบกลบลงไปด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นปุ๋ยเป็น อะไรอยู่ในพื้นดินนี่นะคะ เวลาเขาย่อยสลายแล้ว ก็ได้บ้างเล็กน้อยนะคะ เป็นปุ๋ย <laughs> ถ้าจะให้ดีจริงๆเลยคือต้องเอาเขาไปหมัก ก่อนแล้วถึงค่อยมาใส่อย่างเงี้ยก็จะได้เป็นปุ๋ยที่ดี แต่เราหมักเขาไว้ในนี้เลยก็อาจจะได้บ้างเล็กน้อย ก็อันนี้คือมาถากหญ้าตอนช่วงที่ ฝนหยุดไป สามสี่วันเนี่ยนะคะ หญ้าก็เลย พอได้ตายตายลงไปบ้าง พื้นดินก็เลยดูเลี่ยม ฝนตกลงมานี่เดี๋ยวเขาก็จะเกิดใหม่อีกแล้วนะคะเนี่ยหญ้า แต่ก็ คงไม่เท่าไหร่เดี๋ยวพอเขาต้น ขึ้นมาพอ ใกล้จะงาม ก็น่าจะแล้งพอดี เราก็คงจะได้ กำจัดเขาง่ายขึ้น เป็นช่วงหน้าแล้งแล้ว ก็มาถากๆเขานิดหน่อยเขาก็จะตายแล้วค่ะ อันนั้นก็อยู่ในโคนถั่วแต่เป็นหญ้าที่แบบว่า หญ้าต้นเล็กๆนะคะ ก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรก็คิดซะว่า เอาเขาไว้เพื่อปกคลุมหน้าดิน หน้าดินจะได้ไม่แห้ง อยู่ที่ในร่องถั่วฝักยาวของเรานะคะ เดี๋ยวจะไปเจอต้นไหนที่มันเป็นหญ้าที่จะเป็นกอใหญ่จะโตมากอะไรอย่างนี้ก็จะถอนเขาออก เนี่ยค่ะ ประมาณ อย่างต้นเนี้ย หญ้าแบบเนี้ยนะคะ เขาจะโตค่ะ ถ้าปล่อยเขาเอาไว้เดี๋ยวเขาจะโตขึ้นกอใหญ่ ก็ถอนเขาทิ้งไป ต้นนี้ก็จะเป็นกอเหมือนกันแต่ก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่แต่รากเขาจะเยอะมากเลย สำหรับต้นเล็กๆก็ แบบนี้นะคะ เขาก็จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรสักเท่าไหร่ ก็เอาไว้คุมดินไป หญ้าแบบนี้ต้องเอาออก เดี๋ยวจะโต ส่วนต้นนี้ไม่ต้อง เก็บเอาไว้ดูด้วยค่ะ เขาก็จะดูสวยดีนะคะ เวลาเขาขึ้น รวมๆกันเยอะๆ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมให้ ก็โอเคแล้วค่ะ คลิปได้แล้ว เดี๋ยวป้านอมก็ จะขุดกลบดินตรงนี้นะคะ กลบหญ้ากลบอะไรนี่ เพื่อทำให้เป็นร่องเอาไว้ เดี๋ยวจะได้ไป ตัดต้นมันมาปลูกตรงนี้นะคะ เพราะว่าเมื่อวานไปเห็นยอดเขาแล้วเสียดาย เอามาปลูกสักหน่อยก็ยังดี ดีกว่าทิ้งหมดเลย แต่ก็คงจะต้องได้ทิ้งด้วย เพราะว่า ยอดเขาเยอะอยู่ ขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งนะคะ ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่มารับชมให้จนจบคลิปนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยค่ะ